จะเรียนภาษาไทยไปทำไมเป็นคำถามที่หาคำตอบได้ง่ายมากค่ะ ทุกการทำงานการสื่อสารสำคัญที่สุด สังคมที่ปราศจากพฤติกรรมการสื่อสารก็จะไม่มีการพัฒนาใดๆเกิดขึ้น ภาษาไทยนะคะไม่ใช่ว่าใช้ได้ แต่ต้องใช้ให้ถูก ใช้ให้เป็น และใช้ให้เก่ง ในยุคที่คอนเทนต์คือพระเจ้า เราจะสอนให้คุณสร้างคอนเทนต์เด่นๆ นำเสนอด้วยสื่อโดนๆ ภายใต้แนวคิดเรียนภาษาไทยอย่างสร้างสรรค์ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยนะคะ มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถในด้านภาษาและวรรณกรรม บัณฑิตที่จบในหลักสูตรนี้นะคะ สามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลายค่ะ เช่น เลขานุการ นักประชาสัมพันธ์ นักสื่อสารมวลชน นักเขียน พิธีกร ผู้ประกาศข่าว ผู้ดำเนินรายการ ครู อาจารย์ หรือแม้แต่นักวิชาการ ถ้าเป้าหมายชัดก็ถึงความสำเร็จได้ในไม่ช้า มาเป็นครอบครัวภาษาไทยกันนะคะ
If you are looking for a B A program that can help improve your English skills, then this place is a perfect choice for you. ถ้าเรามี passion ในการใช้ภาษาอังกฤษ อยากพัฒนาภาษาของตัวเองให้ดีมากขึ้น คล่องมากขึ้น มีความ professional มากขึ้น มนุษย์อิงที่นี่ตอบโจทย์ค่ะ เพราะเราไม่ได้เน้นแค่การฟัง พูด อ่าน เขียนเท่านั้น แต่ว่าเรายังเน้นการแปล วรรณคดี และภาษาศาสตร์อีกด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถทำงานได้กับอาชีพที่หลากหลาย ที่ใช้ภาษาอังกฤษเกือบทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรภาครัฐและเอกชน ในประเทศและต่างประเทศ เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลของโลกค่ะ So, what are you waiting for? Stop hesitating and join us.
The Path to a Better Future N S I U International Program หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจนานาชาติ เน้นทั้งภาษาและธุรกิจไปพร้อมๆกัน นักศึกษามีโอกาสได้เรียนทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ตลอดจนมีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศอย่างน้อย หนึ่ง ภาคการศึกษาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ นักศึกษาของเราที่จบการศึกษาจากหลักสูตรนี้สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นล่าม นักแปล นักข่าว ตลอดจนงานธุรกิจส่วนตัว งาน Import Export หรือแม้แต่อยากเป็นครูด้านภาษา ก็สามารถเป็นได้ทั้งครูสอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษค่ะ อยาก go inter ต้องเรียนอินเตอร์ Come and join us.
หลากหลายคำถามที่เราอยากจะตอบ เรียนประวัติศาสตร์เพื่ออะไร เรียนประวัติศาสตร์จะมีงานทำไหม ประวัติศาสตร์ไม่น่าสนใจ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาประวัติศาสตร์ มุ่งเน้นพัฒนาบัณฑิตให้คิดอย่างเป็นระบบ มุ่งเน้นข้อเท็จจริงด้วยหลักฐาน เรียนประวัติศาสตร์เพื่อเชื่อมโยงกับปัจจุบัน ทำความเข้าใจอนาคต ให้ประวัติศาสตร์เป็นคำตอบสิคะ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาประวัติศาสตร์ มีบัณฑิตที่ทำงานอย่างหลากหลาย ทั้งในภาคเอกชน ภาครัฐบาล พนักงานอิสระ เจ้าหน้าที่ประจำกระทรวง หรือนักวิชาการอิสระ รวมถึงการประกอบอาชีพอิสระอีกหลายแนวทาง เรียนประวัติศาสตร์มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ดูแลกันอย่างครอบครัว เรียนประวัติศาสตร์อย่างมีสไตล์ นึกถึงเราค่ะ ประวัติศาสตร์ เอ็น เอส อาร์ ยู มาเป็นครอบครัวประวัติศาสตร์ด้วยกันนะคะ
พัฒนาสังคมมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะคะ เราเน้นผลิตบัณฑิตให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมค่ะ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาสังคมอย่างเชื่อมโยงรอบด้านและลึกซึ้งค่ะ สามารถนำความรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานด้านการพัฒนาสังคมอย่างมีคุณธรรมและสร้างสรรค์ค่ะ จริงๆ แล้วเรียนพัฒนาสังคมเราไม่ได้เรียนเฉพาะในชั้นเรียนเท่านั้นนะคะ แต่เรายังออกไปสู่โลกกว้างนอกห้องเรียนร่วมกับชุมชนท้องถิ่นได้ด้วยนะคะ รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ที่เราจะออกไปสู่โลกกว้างร่วมกันนะคะ การเรียนพัฒนาสังคมเราจะสามารถเป็นอะไรได้บ้างนะคะ เป็นนักพัฒนาสังคมในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนค่ะ เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ และเอกชนค่ะ รวมทั้งยังสามารถเป็นนักวิจัยนะคะ ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนค่ะ เป็นครูผู้สอนในสถาบันการศึกษาต่างๆ สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้บูรณาการร่วมกับการประกอบอาชีพอิสระได้ด้วย อย่าลืมนะคะ เรามาเป็นครอบครัวนักพัฒนาสังคมร่วมกันนะคะ
ที่นี่สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์หรือสิงห์สี่แคว สิงห์หมายถึงนักปกครองหรือผู้นำรัฐศาสตร์ของเราจะสอนให้สิงห์สี่แควทุกคนเข้าใจกลไกของอำนาจ เมื่อเป็นผู้น้อยต้องรู้เท่าทันอำนาจของผู้นำเมื่อเป็นผู้นำต้องมีคุณธรรมในการใช้อำนาจรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จะเปิดสอนในสามแขนงวิชาด้วยกันได้แก่ หนึ่ง การเมืองการปกครอง สอง การปกครองท้องถิ่นและ สาม รัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งทั้งสามแขนงวิชานี้เมื่อจบมาแล้วสามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวงานเอกชนและที่สำคัญที่สุดคืองานข้าราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของปลัดอำเภอตำรวจทหารหรือข้าราชการส่วนท้องถิ่นต่างๆอาชีพข้าราชการเป็นอาชีพที่มีความสำคัญเนื่องจากว่าไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะครับผักชีจะแพงหรือว่าข้าวจะถูกนะครับ งานราชการก็จะยังคงมั่นคงอยู่เสมอดังนั้นถ้าใครต้องการความมั่นคงในชีวิตอยากจะเข้าใจในอำนาจและการเมืองนะครับก็มาเรียนกับรัฐศาสตร์ของเราได้รัฐศาสตร์สร้างผู้นำที่ดีผลิตพลเมืองที่มีคุณภาพครับ
สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ศึกษากฎเกณฑ์แห่งกฎหมาย เข้าใจในนิติรัฐและนิติธรรม กอบด้วยคุณธรรมจรรยาบรรณ เป็นผู้นำแห่งสังคม หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เป็นหลักสูตรที่ได้มาตรฐาน และได้รับการยอมรับจากสภาวิชาชีพ สำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา สภาทนายความ และได้รับการยอมรับจากสหวิชาชีพอื่น ๆ นักศึกษาจึงมั่นใจได้ว่าเมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาจากนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์แล้ว นักศึกษาจะสามารถเข้าสอบรับราชการ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษา พนักงานอัยการ ตำรวจ ทหาร ทนายความ ตลอดจนธุรกิจส่วนตัวได้อย่างมั่นใจ มาเป็นครอบครัวนิติศาสตร์ราชภัฏเพื่อสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันนะคะ
ทำไมต้องเรียนดนตรีครับ เคยได้ยินไหมครับ ดนตรีเป็นภาษาสากล ดนตรีเป็นภาษาที่สามารถสื่อสารด้วยทั่วโลก ดนตรีสามารถกล่อมเกลาจิตใจ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าถ้าเขาไม่เป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาจะเป็นนักดนตรี บุคคลสำคัญของโลกหลาย ๆ คนเรียนดนตรี นั่นจึงเป็นที่มาของหลักสูตรนี้ครับครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาดนตรีศึกษาครับ เราเน้นสร้างและพัฒนาศักยภาพครูดนตรีควบคู่กับศิลปินไปด้วยนะครับ เรียนด้วยหลักการที่ถูกต้องทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากล เรียนในห้องเรียนนะครับ พร้อมกับเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยการออกไปปฏิบัติงานสถานที่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอนดนตรีที่โรงเรียนเลย การออกค่ายสอนดนตรีนะครับ รวมถึงการแสดงดนตรีในเวทีจริง อย่าลืมนะครับ มาเรียนรู้กับเรานะครับ ดนตรีศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตที่นี่ครับผม
ครับสาขาวิชาศิลปะศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตคบสี่ปีนะครับถ้ามาเรียนกับเรานะครับเราจะสร้างให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านครูศิลปะและสามารถเป็นศิลปินอิสระมาเรียนกับเราเนี่ยนะครับเราจะเน้นให้คุณได้มีการปฏิบัตินะครับจริงๆนะครับ ให้เก่งจริงๆนะครับเพื่อนะครับออกไปเป็นบุคลากรทางด้านการศึกษาของศิลปะนะครับให้เราออกไปพัฒนานะครับทางด้านวิชาชีพครูศิลปะให้กับท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะรวมอยู่ในแนวคิดที่นะครับเราจะสร้างให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะนะครับพัฒนาครูสู่ท้องถิ่นครับ
หลักสูตรศิลปบัณฑิตสาขาวิชาวิทยาการดนตรีและศิลปะการแสดง Music and Performing Arts Science ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจทางด้านดนตรีการแสดง อยากเป็นนักบริหารจัดการทางด้านดนตรีและการแสดงอย่างมืออาชีพ อยากเป็น Organizer อยากทำงานได้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง คุณมาถูกทางแล้วค่ะ สาขาวิชาวิทยาการดนตรีและศิลปะการแสดงจะสร้างศักยภาพให้คุณ มีความเป็นมืออาชีพ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถไปพัฒนางานพัฒนาอาชีพของคุณได้อย่างชัดเจน ขอแค่คุณเปิดใจแล้วเรียนรู้ไปกับ Music and Performing Arts Science แล้วคุณจะรู้ว่า มิวปัสมันปัสมากค่ะ
ภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศ สาขานี้มีอะไรมากกว่าที่คิด สายวิทย์ก็เรียนได้ สายศิลป์ก็เรียนดี รับทุกสายการเรียน เน้นการปฏิบัติจริง ทั้งในและนอกห้องเรียน สอนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกตั้งแต่บนฟ้าไปจนถึงใต้ดิน สอนเกี่ยวกับแผนที่ ลูกโลก ภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายดาวเทียม การใช้ จี พี เอส การใช้โดรนในการทำแผนที่ รวมถึงหลักการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งไปสู่การพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างยั่งยืน จบไปประกอบอาชีพได้หลากหลาย ทั้งในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้ กรมชลประทาน กรมที่ดิน และบริษัทเอกชนเกี่ยวกับ จี เอส อีกมากมาย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเราสิครับ